ส่องแฟชั่นบิ๊กป้อมใส่พบปะประชาชนครับทุกคนล่าสุดนะครับก็กลายเป็นกระแสโซเชียลนะครับหลังจากบิ๊กป้อมเนี่ยใส่เสื้อยี่ห้อดังนะครับราคาอยู่ที่ 18,500 บาทครับทุกคนก็คือแบบใส่ออกมาได้แบบเหมือนเด็กแนวมากๆนะครับซึ่งชุดนี้นะครับก็เป็นชุดที่เอามาพบปะกับประชาชนนะทุกคนนั่นก็คือเป็นเสื้อของแบรนด์ยี่ห้อ Hugo Boss นั่นเองครับจะบอกว่าแบรนด์นี้นะก็น่าจะเป็นวัยรุ่นใส่มากกว่าไหมหรือว่า ยังไงดีแต่ว่าแกก็ใส่แล้วก็โอเคนะครับก็ใส่แล้วก็สวยนะครับดูดีนะครับถือว่าเป็นแฟชั่นหรือว่าเป็นนายแบบคนใหม่ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะสำหรับบิ๊กป้อมนะครับ